คุณแม่ขาเรียกได้ว่ากระแสหมอลำร้อนแรงเหลือเกิน
ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่ายาย่าไปเห็นนะคะ จากเพจลูกทุ่งรักไทยเก้าสิบค่ะ
ค่ะ
ได้โพสต์บอกว่าเพลงที่ติดอันดับหนึ่งของชาร์ตนี้ก็คือ จันทานจันทรา
ค่ะโอ้โฮ
อื
ตาม
ม
เป็นไปตามความคาดหมายค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ สำหรับจันทาล จันทรา
ค่ะ ไม่เพียงแต่จันทานจันทราเท่านั้นนะคะ เพลงของแวดวงหมอลำของเราก็ติดอีกเหมือนกันก็คือ เพลงของน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำกับน้องการทัศนะ
อา ค่ะ
คู่จิ้น วาย เค นั่นเองนั่นก็คือเพลงพระลักษณ์ข้างนางไอ่อยู่ที่อันดับที่แปด
ค่ะ อื้อฮือ
ส่วนจันทานจันทรานั้นอยู่ที่อันดับที่หนึ่ง
ค่ะ
เรามาพูดถึงจันทานจันทราก่อนแล้วกันคุณแม่ค่ะ
ค่ะ สำหรับจันทาล จันทราเนาะ ก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่า อ่า เปิด วันแรก
ค่ะ
ติด อ่า เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
มาแรง
มาแรง
มาแรงใช่ค่ะ
อืม ติด หนึ่งในมาแรงเลยค่ะพี่น้อง
ใช่ค่ะ ก็คือยี่อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งล้านวิวนะใช่
เออหนึ่งล้านวิวค่ะ
ติดมาแรงอันดับสาม
ค่ะคือ
อืม
ใช่ค่ะแล้วต้องบอกว่าจันทราจันทราคือมามาแรงจริงๆ ก็คือเป็นผลผลงานฉลองครบรอบแปดปีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ของ
ใจเกินร้อย
หมอลำใจเกินร้อยค่ะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เรียกศักดิ์ศรีของท็อปไลน์ไดมอนด์กลับคืนมาเลยสำหรับจันทราจันทรา
อืม ค่ะ ทำให้ท็อปไลน์ผงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช
เพราะเพ่ลงนี้ค่ะ
นั่นแหละค่ะ จันทราจันทราก็คือด้วยความตั้งใจของคุณแอนคุณบอยนะถ่ายทอดเนื้อหาได้ดีมากๆเลยจันทราจันทราซึ่งคุณแอนคุณบอยก็ตั้งใจที่จะผลิตผลงานชิ้นนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเอ่อวันนั้นที่ปล่อยออกมาคือคนน่ะชื่นชมชื่นชมมิวสิกวิดีโอเป็นอย่างมาก
ค่ะ
เพราะว่ามิวสิกวิดีโอคือเล่นดีจริงๆ ทั้งตัวคุณแอนเองแล้วก็ตัวคุณบอย
ค่ะ
อืม
ยิ่ง ส เวลา เขาเอิ้นอิหยัง ตาต่อตา
Eye contact นะอืม
เออ นั่นแหละแหม เอิ้นภาษาอังกฤษบ่เป็นเนาะ
เขาส่งอารมณ์กัน
ค่ะ
Eye contact
ส่งอารมณ์แหมพี่น้อง ส่งอารมณ์
อืม
อ่า ทางสายตาให้กันนั่นล่ะพี่น้อง
แมนค่ะ
พี่น้อง โอ๊ย เป็นภาพที่แบบ
มิวสิกดีอืม
ยั่วยวนเออมิวสิกยอดเยี่ยมมากค่ะสำหรับจันทาล
นั่นล่ะ
จันทราค่ะ
เนื้อหาก็ดีสำหรับจันทานจันทาต้องบอกว่ากู้ศักดิ์ศรีของท็อปไลน์ไดมอนด์กับท็อปไลน์มิวสิกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ส่วนคุณแอนคุณบอยก็เนาะหลังจากที่หลังจากที่ฉลองครบรอบวันเกิด
ค่ะ
นะคุณแม่เนาะล่าสุดก็ไปออกรายการอะไรนะ Lady Plaza
รายการ ค่ะ Lady
Lady Plaza อืมไปออกรายการ Lady Plaza ซึ่งก็มีการล้วงล้วงเขาเรียกว่าอะไรเจาะลึกคำถาม
เจาะเจาะลึกคำถาม
เจาะลึกคำถามซึ่งเป็นคำถามที่ดีมาก ซึ่งแฟนคลับก็คืออยากรู้มากๆเลย ซึ่งเป็นคำถามที่คุณริวจิตสัมผัส
ค่ะ
คุณริวจิตสัมผัสได้พูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องการมีลูกการมีน้อง
ค่ะ
เอ๊ะซึ่งทำไมจะไม่มีน้องสักทีนู่นนี่นั่น ซึ่งคุณริวก็ได้ทักไปว่า เอ๊ะ คุณแอนเนี่ยอย่าไปขอนะอย่าไปขอกับพญานาคพญานาคนะเออ
ค่ะเพราะว่า คุณแอนเพิ่นเป็นคน เขาเอิ้นอิหยัง อ่า
ธาตุเย็นเหรอคุณแม่อืมนั่นแหละ
ธาตุเย็นอืมเป็นคนธาตุเย็นค่ะพี่น้อง เพิ่นอยากให้ขอนำ อ่า พระพุทธรูปจั่งซี้แหมค่ะอา
อาไปขอตามในโบสถ์
ในโบสถ์
พระประธานจั่งซี้นะ
อาใน ค่ะ
อืม พระประธาน อะไรอย่างงี้ ขอ ขอแบบนั้นจะดีกว่า อืม
ค่ะ
แล้วคุณริวก็ได้ ยังได้ทักคุณแอนอีกนะคะว่า เอ่อ เรื่องการที่แบบว่าทำไมมีลูกยาก คือแบบประจำเดือนคุณแอนมาไม่ตรงไหม อย่างงั้นอย่างงี้ไหม เป็นสีคล้ำไหม
ค่ะ
ซึ่งตรงหมดเลยอืม
ตรงหมดเลยค่ะเพราะว่าไอ้คุณริวเพิ่นได้ทักซ้อแอนว่าเป็นแบบนี้
อืม
แบบนี้แม่นบ่ ค่ะแล้วซ้อแอนก็ตอบออกมาว่าที่คุณริวทักไปน่ะคือตรงหมด
ค่ะนั่นล่ะ อืม อันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะแต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแอน
อืม ค่ะ
คุณบอยที่เพลงจันฑาล จันทรา ก็คือขึ้นอันดับ หนึ่ง เลย
ค่ะ
สำหรับ อ่า ลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเพลง อีกหนึ่งคู่ นั่นก็คือน้องยูกิ แล้วก็น้องกานต์ทัศนะ
ค่ะ
นั่นก็คือเพลงพระลักษณ์ฮักนางไอ่ ติดอันดับที่ แปด ค่ะคุณแม่คะ
อื้อฮือ
อยู่ Top สิบอยู่นะ
ค่ะ ยังอยู่อยู่
ติดอันดับที่ แปด ค่ะ เอาขอพูดถึงน้องยูกิหน่อยกับน้องกานต์ทัศนะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าแม่อยาก ยามใดสิมีผลงานร่วมกันอีกญาญ่ามี
เออนั่นน่ะสิ
เออสำหรับไอ้ เขาเอิ้นหยังเกาะ
วาย เค
วาย เค
อืม
ยายสิทธิ์เคย วาย เค บ่ <laughs> ยายสิทธิ์เว้าโต๊ด
เควายมันคนละแนวค่ะคุณแม่ขาต้องบอกว่าต้องบอกว่าพระลักษณ์ฮักนางไอ่
<chuckles> โอ๊ย <laughs>
ก็คือเป็นผลงานจากปลายปากกาของน้องกานต์ทัศนะ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งแต่งแล้วก็อยาก อยากร้องคู่กับน้องยูกิ อยากร้องคู่กับน้องสาว
ค่ะ
ซึ่งหลาย ๆ คนก็จิ้นกันในทางผลงานเนาะว่าน้อง
ค่ะ
ว่าน้องคู่กันแล้วน่ารักดีโน่นนี่นั่น
ค่ะ
แล้วก็ผลงานของน้องก็ถูกอกถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญน้องยูกิสวยมาก
สวยมาก ๆ สำหรับน้องยูกิ ค่ะ ในเพลงนี้นะคะพี่น้องคะ อ่า ผู้ใดเห็นแล้วก็ อิหยัง บ่ละสายตาเลย บ่ละสายตาออกจากคู่นี้เลยค่ะพี่น้อง เป็นภาพอิหยังที่ภาพที่น่ารักมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่า <chuckles> คุณวันนี้
<laughs>
คุณแม่กับดิฉันก็คือ ก็คือ นะคะคุณผู้ชมขา คุณ พ คุณ เอฟ ซีขา
<chuckles>
คุณแม่ดิฉันก็คือส่งดิฉันแบบว่า คุณแม่ขา
<chuckles>
เจ้ายูของเรานะคะคุณแม่
ค่ะ
นั่นแหละ ต้องบอกว่าเพลงนี้ นั่นแหละ คือแฟนคลับก็ถูกอกถูกใจ แต่ก็มีกระแสบอกว่า เอ๊ะ อยากให้แบบมีผลงานใหม่กันมาเร็ว ๆ หน่อยนะ
ค่ะ
อืม อยากให้มีผลงานออกมาใหม่หน่อยสำหรับ วาย เค
ยังมีคนลุ้น
สำหรับน้องยูกิกับน้องกานต์ทัศนะอืม
อืมยังมีคนอยากเบิ่งว่าอยากเห็น สอง คนนี้ร่วมงานกันอีกญาญ่า
คือ
เพราะว่า
ก็มี ก็มีแม่ ก็ต้องมีเรื่อย ๆ แหละ เราต้องอัปเดต
อืม
เราต้องมี
ค่ะ
ต้องมีอัปเดตเรื่อย ๆ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว อ่า อาจารย์ประจักษ์ชัยก็คงมีอัปเดตขึ้นมาเรื่อย ๆสำหรับน้องยูกิกับน้องกานต์อืม
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นแสดงร่วมกันแล้ว แล้วเป็นภาพเป็นน่ารัก
ยังมีผลงานละครนี่คุณแม่
ใช่ไหม มีไหม
ใช่ มีละคร มีละครร่วมกัน
อืมน่ะเห็นไหมพี่น้อง
มีละคร
ค่ะ
อืม เขาบอกเขามีถ่ายละครด้วยกัน น้องกานต์กับน้องยูกิ
อืม ค่ะ
นั่นแหละ ก็เรา อ่า สุดท้ายเราก็ต้องแบบขอแสดงความดีใจกับน้องกานต์และก็น้องยูกิที่ยังมีแฟนคลับแฟนเพลงนะ
ค่ะ
ยังชื่นชอบแล้วก็ขอเพลงพระลักษณ์ฮักนางไอ่
ค่ะ
อืม นี่ติดอันดับที่ แปด แล้วก็มีอีกหนึ่งเพลงของน้องณัฐสุรศักดิ์
อือฮึ
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษซึ่งอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อา
น้องณัฐสุรศักดิ์
ค่ะ
ติดอันดับที่ หก ค่ะ อืม ซึ่งบทเพลงนี้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเล่นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอด้วย
อืม ค่ะ
อืม นี่แหละต้องบอกว่า คือ คือหลาย ๆ เพลงในวงการหมอลำที่ ที่เราได้พูดขึ้นมานี่คือ เพลงของหมอลำน่ะ หมอลำไม่ใช่มีแค่มีดีแค่เฉพาะที่ไปทำการแสดงสดหรือแบบอะไร ตอนนี้หมอ
ค่ะ ๆ
หมอลำเข้าถึง ถึง ถึงทุกที่เลย ถึงหน้าบ้าน ถึงหน้าจอโทรศัพท์เราตลอดเวลา
แม่นค่ะ
ทุกช่องทางหมอลำเข้าถึงหมด ไม่จำเป็นขนาดตอนนี้ปิดวง หมอลำเป็นกระแสตลอด ออกรายการทีวี ตบเท้ากันแบบพาเหรดเข้ารายการทีวีทุกช่องเลย
ค่ะ แม่นอยู่ สังเกตเห็นง่ายง่ายพี่น้อง ซุมื้อนี้แต่กี้บ่ บ่ค่อยมีหมอลำที่ได้เข้า ที วี เดะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าทุกมื้อนี้หมอลำ กระแสหมอลำเข้า ที วี นี่ล่ะ ติดอันดับเลย ยายสิทธิ์ว่ามาแรงแล้วก็เห็นบ่อย
อืม
เห็นบ่อยมากมาก อืม
จริงทำ ทุกวันค่ะตอนนี้
อืม
อยู่ในรายการทีวีหมอลำไป หมอลำไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ คนที่ไปถูกรับเชิญไป ไปออกรายการ ไปสัมภาษณ์
ค่ะ
ก็คือตอนนี้หมอลำ fever จริง ๆ สำหรับ สำหรับปีนี้ ปี หกหก
ค่ะ
ปี หก แล้วปี หกเจ็ด ไม่ต้องพูดถึง ต้อง ต้องเปรี้ยงปร้างกว่านี้
ต้องเปรี้ยงกว่านี้ ยาย ยาย ญาญ่า ยายสิทธิ์ว่า
คือกระแสมันดีเกินต้าน มันดีเกินจริง ๆ สำหรับหมอลำ
ค่ะ
อืม นั่นแหละค่ะ นี่ละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝาก ก็ต้องขอขอบคุณเพจลูกทุ่งรักไทยด้วยที่บอกว่า วันนี้เองวันที่ สิบ เนาะ
ค่ะ
ในวันที่ สิบ อันดับหนึ่ง จันทรา จันทรา ขอความแสดง ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง สำหรับคุณแอนคุณบอยที่ขึ้นอันดับหนึ่ง จันทรา จันทรา แล้วก็น้องนัทสุรศักดิ์ ธรรมดาแต่ว่าพิเศษติดอันดับหก ที่ได้น้องอุ๋งอิงร่วมแสดงเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอด้วย
ค่ะ
แล้วก็อันดับแปด พลักษ์ฮักนางไอ น้องการทัศนะ แล้วก็น้องยูกิไหทองคำค่ะ
ค่ะ
อาค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ชอบเราสองคนแม่ลูกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ